Morning ค่ะทุกคนก็ตอนนี้มีอาการปวดท้องแล้วก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้วตอนนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบหกโมงก็คือปวดท้องก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลสักหน่อยแหละก็ยังมีเวลามาอัดคลิปเนาะ
ดูสิ พุงแข็งมาก
อันนี้อ้วน
ลูกจะอยู่ในท้องเป็นวันสุดท้ายแล้ว และเดี๋ยวลูกจะออกมาเติบโต
เหมือนต้นไม้ จะคลอดแล้วนะครับ วันนี้มาเตรียมตัว อยากกินกาแฟปะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ระหว่างมาคือมันเช้ามากทุกคนแล้วแบบรถติดมากก็เลยแต่งหน้าได้เต็มขนาดนี้เลย ไม่อยากจะเชื่อ แต่ว่าเป็นเรื่องจริงรถติดประมาณแบบชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงอะนั่งวีลแชร์ครั้งแรก ไม่เคยนั่งเลยตั้งแต่ท้อง ตื่นเต้น จะได้เจอน้องอลันแล้ว ตอนนี้นะคะก็เตรียมตัวที่จะคลอด เอ่อคุณหมอก็เลยให้ฟังเสียงหัวใจน้องหนึ่งชั่วโมงนะคะ โดยการแบบติดเครื่องไว้ที่พุง โอ้ย ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากๆเลย เดี๋ยวจะได้เจอแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในห้องรอคลอดนะคะ คุณพ่อ อ้าฉันกลัว แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ถอดคอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็ใส่แว่นแทนตอนที่เข้าไป เดี๋ยวจะมีการแบบว่าสวนอุจจาระด้วย ตื่นเต้นแล้วก็เดี๋ยวบล็อกหลังเนาะอืม <sighs> อืมคุณพ่อ อ้าว คุณพ่อเป็นไงคะ
ไม่ยังไงครับไหนหมอขอดูเสียงของไอ้ลูกอ่ะทำไมมันมีหยุดเสียงเบาๆแบบเมื่อกี้ด้วยอ่ะ
เมื่อกี้
อ๋อขยับอะไรอ่ะ
ไม่ได้จับอะไรแต่ว่าลูกดิ้น
อันนี้หมอว่า
มาดูดีๆ ตอนนี้เราก็นอนรอคลอดต่อไปนะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นจนจะไม่ตื่นเต้นแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ ตอนนี้ก็ได้ห้องที่จะพักแล้ว พี่โอมก็เลยไปเอาพวกสัมภาระในรถเพื่อที่จะเอาไว้ไว้ในห้องพักก่อนนะคะ ห้องที่เราจะนอนสามคืน ส่วนเราก็นอนรอแบบเหงาเหงา อุ๊ย เดี๋ยวแป้งเลอะยิ่งแต่งหน้าเต็มอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องสวนอุจจาระออกมาค่ะ ด้วยเจ้าตัวนี้ น่ากลัว น่ากลัวมากเลย ไม่เคยทำมาก่อน เป็นการรอที่แสนยาวนาน เราย้ายเตียงอีกแล้ว แล้วเราก็จะรอเจาะสายน้ำเกลือ รอบที่สามนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เจาะไปสองรอบแล้วก็ไม่เข้าเลย ไปไหน
สามสิบวิ
อย่างเงียบสิ
ไม่เงียบรอตื่นเต้น สู้ๆ
ไปรอไอ้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มีคนมาเยี่ยมเยอะเธอไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปกินแม็กนะ
ตื่นแล้วนะ ตอนนี้ก็ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี เพิ่งคลีนหน้าก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายเต็มหน้า แต่ว่าแยกกับน้องอลันแหละ เพราะว่าไปเข้าอะไรนะคะ ไปเข้าตู้ออกซิเจนอยู่ใน ไอ ซี ยู แผนกเนอร์เซอรี่เด็กเนาะ ซึ่งเราก็มาพักผ่อนนะ นี่มีใส่น้ำกงน้ำเกลือ แล้วก็คุณพ่อกำลังช่วย ตกแต่งห้องอยู่นะคะ นี่เราอะครึ่งล่างตัวยังชาอยู่ ยังขยับไม่ได้ก็เดี๋ยวพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ถึงจะลุกเดินได้เนาะ นอนเป็นผักไปก่อน ไม่ใช่อันนั้นค่ะ อันนั้นมันใหญ่โอ้ย
นี่แปะไม่ได้เหรอ
อันนี้ไม่ได้เอาไว้แปะ อันนี้คือเอาไว้บนฐานลูกโป่งที่เราเปิดรูปให้ดูตอนแรก ที่เป็นฐานแล้วมีลูกโป่งพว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 งโอเค
อ๋อโอเคโอเค I I get I get
พ่อป้อนนมค่ะ
ง่วงง่วง
พ่อตาดำเลยค่ะ
ไม่วันนี้ไม่ได้กินกาแฟแต่จริงๆนอนไว
ยังไม่มีน้ำนมให้ก็เดี๋ยวต้องให้เนอร์เซอรี่เขาป้อนนมให้ โอ้ตื่นแล้วเหรอ วันที่สามแล้วนะคะทุกคนก็อาจจะแบบไม่ได้ vlog แบบละเอียดนะ vlog นี้เพราะว่าค่อนข้างยุ่งเลยตอนแรกคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวจะแบบเล่า detail นู่นนี่นั่นอัปเดตนะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆคือยุ่งมากๆเพราะว่าเออเล่าก่อนว่าป๊อปอะผ่าคลอดเนอะเพราะว่าน้องตัวใหญ่แล้วก็น้ำคร่ำน้อยนะคะออกมาน้องก็คือ สามจุดห้า โลพอตอนผ่าตัดอะเสร็จปุ๊บป๊อปก็จะสลบใช่ไหมแล้วก็เพื่อที่จะเย็บแผลแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสองชั่วโมงฟื้นปกติเนี่ยจะเอาน้องอะมาเข้าเต้าเลยก็คือมาดูดนมแม่เลยแต่ทีนี้น้องต้องมีการปรับอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องมีเอ่อหายใจเร็วออกมาปรับตัวไม่ได้นิดนึงก็เลยปรับอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้เราไม่ได้เจอน้องอลัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอวันที่สองเนี่ยได้เจอก็ได้มาเข้าเต้าครั้งแรกก็เลยแบบวุ่นวายนิดนึงแล้วก็มีคนนู้นคนนี้มาเยี่ยมนะก็เลยแบบตกหล่น vlog ไปเยอะมากเออเสียดาย moment เหมือนกันพอน้องมาดูดเต้าปุ๊บ เอ่อน้ำนมก็ยังไม่มี แต่ว่าอันเนี้ยเอ่อคุณพยาบาลบอกว่าเรื่องปกติเนาะ เพราะว่าเราอะผ่าด้วยน้ำนมมาช้า แล้วก็น้องอะมาดูดช้าในวันแรก หลังจากนั้นทุกคนเราก็เลยต้องปั๊มนม พยายามกระตุ้นน้ำนมด้วยเครื่องปั๊ม เราจะใช้เครื่องปั๊มของโรงพยาบาลนะ เพราะว่าส่วนตัวเองอะคือเอามาแต่ว่าเป็นเครื่องที่ดูดได้ไม่แรงพออะไรเงี้ย ก็เลยใช้ของที่โรงพยาบาล จนเนี่ยวันที่สามวันนี้เพิ่งมีน้ำนมเป็นวันแรก แต่ว่ามีน้อยมากทุกคน ก็เลยยุ่งมากกับ
การแบบหาข้อมูลว่าเฮ้ยจะยังไงให้น้ำนมมาบวกกับเครียดด้วยนู่นนี่นั่น
เพราะว่าน้องอารันเนี่ยมีคลิปด้วย ก็เลยจะต้องดูแลที่เนอร์เซอรี่นะ จะไม่ได้ขึ้นมาที่ห้องบ่อย ก็เลยแบบ ไม่ได้มี moment ในห้องกับพ่อแม่เท่าไหร่นะ ส่วนตัวก็คืออยากให้น้องได้พักผ่อนเต็มที่ เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะอยู่โรงพยาบาล ก็เดี๋ยวเราจะ check out ออกประมาณบ่ายสอง เพราะว่าแผลที่ขลิบน้องอะเดี๋ยวรอต้องเปิดแผล ตรวจดูความเรียบร้อยค่อยกลับบ้านกันนะ จริงๆมีเรื่องแบบเครียดนิดนึงด้วยก็คือน้องมีความป่วยนิดหน่อยนะ เดี๋ยวไว้มาอัปเดต ถ้าใครอยากให้อัปเดตอะไรแบบเกี่ยวกับการคลอดหรือว่าอะไรใดๆก็คอมเมนต์มาได้มาถามเราได้นะ ไว้เราจะมาทำคลิปตอบให้ ตอนนี้ก็รอน้องเพื่อที่จะกลับบ้านกันแล้วจ้า ตื่นเต้นกลับไปเหนื่อยกันต่อค่ะทุกคน เอาจริงเพิ่งรู้ว่าความเป็นมนุษย์แม่ การที่ต้องปั๊มนม หรือว่าบางคนให้เต้า ก็คือไม่ต่างกันมากหรอกทุกคน เพราะว่ามันก็ต้องทุกสามชั่วโมงไง เป็นอะไรที่แบบ Amazing มาก ที่สุดแล้ว นับถือคนเป็นแม่ทุกคน นี่ชุดกลับบ้านของแม่ ตอนแรกว่าจะเอาชุดเนี้ยมาถ่ายทำคอนเทนต์ด้วย แต่ว่าด้วยความยุ่งใดๆก็คือไม่ได้ทำเลยจ้ะ ก็เลยอะใส่ขากลับนิดนึงก็ได้ระหว่างรอน้องว่างๆ ก็เลยเออได้แต่งนุ่งแต่งหน้ากับเขาสักนิดนึงเนาะ พร้อมกลับบ้านแล้วจ้า